โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ช่อง Fluke FF นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูการอัปเดตของ Free Fire ใน patch นี้นะครับ จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับผมอันแรกเลยนะครับ ให้เล่นถึงโก3ใน 4v4 เรานั้นจะได้ปืน AN94 นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือปืนยิงยุงเนาะ ส่วนอันนี้นะครับ ก็คือโหมดใหม่11หมาป่าเดียวดายนะครับผม ก็จะเป็นโหมดการท้า11แบบ เหมือนเราสร้างห้อง11อะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีโหมดของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับข้อเสียข้อเสียก็คือเราไม่สามารถเอาเพื่อนเข้าไปเล่นได้นะครับ นอกจากจะกดพร้อมกันแล้วก็เข้าไปในเกมเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โหมดนี้จำกัดอาวุธนะครับ โหมดนี้ทั้งจำกัด ice wall จำกัดระเบิดแต่สามารถเลือกปืนตามใจชอบได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการหนึ่งหนึ่งแบบ จำกัดเนาะ อันต่อไปก็คือปรับสมดุลตัวละครนะครับ ก็จะมีอันวาโล โจตา ลูกูเอตา ซานี่ ทุกคนหยุด stop ดูก่อนได้นะครับ แต่นี่คือผมรีบนะครับนะ อันต่อไปคืออาวุธใหม่นะครับ อาวุธใหม่ AC 80 นะครับ จะเป็นตระกูลกึ่ง sniper เหมือน SVD นะครับผม ต่อไป คือที่เราชอบมากที่สุดก็คือ สเปซใส่ scope ได้นะครับ แต่ รอบนี้นะครับ เราจะมีการ buff กับ nerf ของปืนนั่นเอง อย่างแรกเลยอันโดน nerf ที่สุดก็คือซองควงนะครับ โดน nerf อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมซองควง แม่สงสารซองควงจริงๆนะครับ <laughs> สงสารซองควงจริงๆ เพราะโดน nerf มา3รอบแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน M8 แล้วก็อีกปืนหนึ่งนะครับจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เนาะจำชื่อไม่ได้ โอเคครับบ๊ายบายนะครับ